วันนี้เราเริ่มขายแล้วนะครับ เดือนมีนานะครับอีสานเที่ยวอีสานด้วยกันนะครับ ก็ best selfie หรือว่าการถ่ายภาพโดยเฉพาะดอกไม้นะครับฤดูร้อนมาละดอกคูณนะครับของ ขอนแก่นนะครับก็ยังถือว่าเป็นจุดหนึ่งบุญผะเหวดร้อยเอ็ดเดินหน้านะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของกิจกรรมนะครับ เดือนนี้นะครับเริ่มตั้งแต่บุญผะเหวดกิจกรรม ดอกลำดวนบานนะครับงานกัญชงกัญชาที่ บุรีรัมย์นะครับงาน Mini Light and Sound ที่ พิมายนะครับรวมไปจนถึงงานวิ่งมาราธอนนะครับของบุรีรัมย์เพราะฉะนั้นกิจกรรมทั้ง event marketing และก็เป็นกิจกรรมพร้อมเสิร์ฟนั่นก็คือ คนอีสานนะครับเที่ยวอีสานด้วยกันเองขับรถเที่ยวอีสานเที่ยวบ้านเพื่อนเพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ของเดือนนี้เราพยายามกระตุ้นการเดินทางโดยการ ขับรถเที่ยวนะครับ เป็นการขับเคลื่อนเรื่องของทัวร์นะครับถัดไปนะครับเดือน เมษาครับเดือนเมษานั้นปีที่แล้วเราไม่ได้เล่นสงกรานต์กันเลยนะครับปีนี้ เรา มองแล้วนะครับว่ารัฐบาลประกาศหยุดให้ หยุดห้าวันนะครับมีฟันหลออยู่หนึ่งวันขอปฏิทินเลยครับ มีฟันหลออยู่หนึ่งวันนะครับยังไง วันที่สิบหกคนหยุด ได้เก้าวันนะครับแน่นอนคนอีสานกลับบ้านแน่นอนเพราะฉะนั้นคนอีสานมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าล้านคนเราขอคนอีสานหนึ่งคนชวนเพื่อนมาเที่ยวบ้านครับ เพราะฉะนั้นอีสานหนึ่งคนชวนมาเที่ยวบ้านยี่สิบล้านคนนะครับเราก็คิดว่าเป็นคอนเซปต์หนึ่งที่จะพยายาม คนอีสานชวนหมู่เมือบ้านเที่ยวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราจัดเป็นปีแห่ง เดือนแห่งสงกรานต์ตลอดตลอดเดือนนะครับในยี่สิบจังหวัดภาคอีสานนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเพื่อนเชื่อมโยงต่อในรูปแบบของ อีสาน ชวนหมู่ยามบ้านยี่สิบจังหวัดภาคอีสานนะครับเป็นการขับเคลื่อนถัดไปครับเดือนพฤษภานะครับ เราเข้าสู่หน้าฝนละเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าอีสานร้อนเราขายอีสาน เขียวครับ คอนเซปต์เดือนนี้นั้นก็จะเป็นลักษณะของการจุดบั้งไฟเพื่อขอฝนรัฐบาลประกาศหยุดให้เราวันที่สิบครับเป็นวันหยุดประจำภาคอีสานคือ งานบุญบั้งไฟนะครับตลอดทั้งเดือนนี้เราขอฝนครับเป็นการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวเข้าสู่ภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้น ในวันที่แปด เก้า สิบนะครับในยี่สิบจังหวัดภาคอีสานเราจะลุกขึ้นมาเที่ยวกันเองนะครับโดยการจัดโปรโมชั่นการเดินทางท่องเที่ยวในภาคอีสานนะครับเป็นการหยุดประจำภาค ก็คงจะนำเสนอการเที่ยวอีสานหน้าฝนในคอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะครับสำหรับเดือนถัดไปนะครับผมขอไปพูดกันที่ นครราชสีมาแล้วกันนะครับเพราะว่าในเดือนถัดไปคือเดือนมิถุนายนวันที่ห้าครับมิถุนายนเราจัดงานแบบนี้ไตรมาสที่สามนะครับที่นครราชสีมานะครับแต่เป็นการเสิร์ฟระหว่างอีสานกับ ส่วนของ ภาคกลางนะครับเราจะนำสินค้าพรีเมียมสไตล์เมืองนอกนะครับของอีสานไปขาย กับทางภาค กลางนะครับเป็นสินค้าเมืองกรุงเพราะฉะนั้นในรูปแบบนั้น เราจะนำเสนอต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งสุดท้ายไตรมาสที่สี่นะครับเราเจอกันที่อุบลราชธานีวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับเป็นการนำเสนอไฟบินเชื่อมโยงระหว่างเหนือกับอีสานนะครับก็คงจะเป็นการนำเสนอภาพคอนเซ็ปต์ประมาณนี้พร้อมเสิร์ฟประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการนำเสนอการขายนะครับโดย ประกอบการแต่ละท่านที่จะมาพูดคุยแล้วก็มาบอกนะครับผ่านห้องซูมท่านใดที่อยู่ในห้องซูมปัจจุบันนี้นะครับเตรียมปากกานะครับเตรียมเลคเชอร์ไว้เลยนะครับชอบโปรแกรมไหนรีบติดต่อเข้าในห้องซูมเลยนะครับแล้วได้ top up เท่าไหร่ยังไงนะครับเจรจาจบแล้วจบเลยนะครับ แล้วก็เจอกันอีกช่วงหนึ่งนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานั้นเราพร้อมเสิร์ฟนะครับเรื่องของเที่ยวอีสานตัวปิวชิวอีสานครับเป็นสามปาร์ตี้ด้วยกันช่วงที่เรา work from home นะครับช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาเรามีการประชุมผ่านออนไลน์ตกผลึกมีสามโปรแกรมที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการในภาคอีสานนะครับนั่นโปรแกรมแรกก็คือเที่ยวตัวปิวชิวอีสานวันนี้ถือโอกาสเปิดตัวนะครับขอนแก่นคนละครึ่งเดี๋ยวช่วงห้าโมงเย็นนะครับเรามาดูว่าคนละครึ่งเที่ยวตัวปิวอย่างไรบินไปบินกลับเช่ารถจาก จังหวัดหนึ่งนะครับ ขับรถไปทิ้งไว้อีกจังหวัดหนึ่งบินกลับได้เลยโปรแกรมนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็ เรายังจับมือต่อกับทางเพจเอานะครับวันนี้น่าจะไลฟ์สดอยู่นะครับน่าจะถึงกลุ่มเป้าหมายประมาณสามล้านคน พร้อมที่จะเสิร์ฟช่วยเหลือผู้ประกอบการที่เป็นโรงแรมนะครับนำโรงแรมมานำเสนอขายในภาคอีสานที่เป็นพรีเมียมและก็เป็นมิติต่างๆนะครับในราคาที่ต้องบอกว่าต้องรอดูนะครับ ในปาร์ตี้ที่สามครับเรานำเสนอในกลุ่มพรีเมียมนะครับที่เราจะ นำเสนอผ่าน ยูทูบ นะครับก็คือกลุ่มที่ใช้บัตรเครดิตมาใช้ สะสมแต้มนะครับมาลดราคาต่างๆในสถานบริการในภาคอีสานทั้ง ยี่สิบ จังหวัดนะครับในช่วง ห้าโมงเย็นเดี๋ยวเรามาพบกันอีกมิติหนึ่งที่จะเป็นการเปิดเรื่องของ online marketing แต่ช่วงนี้ผมขออนุญาตนะครับที่จะ ส่งต่อให้กับผู้ประกอบการนะครับที่แต่ละท่านจะมานำเสนอขายแต่ละภาคต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะเพื่อเป็นการขอบพระคุณนะคะผู้อำนวย